ตัว Clearnose Moist Skin Barrier Moisturizing Gel Facial นะครับสำคัญคือซึมเร็วมาก หลังใช้เสร็จคือ สวัสดีครับทุกคนผม ARMNTP เย้ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะฮะกับการรีวิวของอะไรพวกนี้นะ ซึ่งวันนี้ทุกคนจะบอกเลยว่าเขา comeback มาอีกแล้วจ้า launch product ใหม่มาอีกแล้วนะฮะซึ่งอาร์มก็ได้ไปซื้อมาทดลองใช้อีกแล้วนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้เลยว่าอาร์มเนี่ยเป็นแฟนคลับของแบรนด์นี้ก็คือแบรนด์ clearnose นะครับ คือไม่ว่าเขาจะออกอะไรมาคืออันฉันจะลองใช้มันทุกตัวเลยนะครับมาตัวแรกนะครับก็ตัวนี้ก็คืออาร์มเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะฮะก็คือตัว Clearnose Spot Bright Solution Serum ตัวนี้เลยนะฮะทุกคนก็ตัวนี้ก็จะเป็นเซรั่มนะฮะที่แบบคอยลดเลือนรอยดำอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งจะบอกว่าฉันใช้ของ clearnose ทุก ตัวหรือไม่บอกเลยเพราะว่าเราเป็นแบบแฟนคลับ clearnose ไปแล้วเอาดีๆน่าฉ่ำมาก นอกจากนั้นยังไม่พอทุกคนคือตัวนี้คือตัวใหม่เลยจ้ะที่อาร์มเนี่ยได้ทดลองใช้มาแล้วสักระยะหนึ่งรู้สึกว่าชอบมากแล้วแบบซึ่งจับใจจูนะฮะกับตัวนี้เลยก็คือตัว Clearnose Moist Skin Barrier Moisturizing Gel Facial นะครับตัวนี้ทุกคนก็จะบอกว่ามันเป็นลูกรักของอาร์มเลยตัวนี้คือ พอได้ลองใช้แล้วมันแบบจับใจจูมากแม่คือเลิศคือมันทำให้หน้าเราเนี่ยชุ่มชื้นนะครับแบบดูอิ่มน้ำก็ฟูมากที่สำคัญนี่มันได้รางวัล Clio Beauty นะครับปี 2023 นะครับในหมวดหมู่ Best Skin Barrier Moisturizer นะครับทุกคนเลิศมาก ซึ่งตัวนี้นะครับจะบอกเลยว่ามันเนี่ยสารพลังนะครับไปด้วย ceramide นะครับ squalane นะครับแล้วก็สาร booster ผิว8ชนิดนะครับมันจะช่วยทำให้รูขุมขนเนี่ยดูกระชับนะและที่สำคัญเนี่ยคนไหนที่ผิวแห้งๆอะไรแบบนี้ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับมันจะช่วย barrier ให้กับผิวเราได้เป็นอย่างดีเลยนะทุกคนอันนี้ก็คือเนื้อของมันนะจะเป็นเนื้อเจลๆแบบนี้เนื้อเจลเนื้อครีมประมาณนี้นะครับทุกคนและที่สำคัญคือซึมเร็วมากคือชอบมากนะครับสำหรับคนหน้าแห้งนะก็ใช้ได้คนหน้ามันก็ใช้ได้นะครับทุกคนคือการทำมอยเจอไรเซอร์เนี่ยมันช่วยกักเก็บน้ำนะครับกักเก็บความชุ่มชื้นของน้ำใต้ผิวหนังของเราเนี่ยทำให้หน้าเราเนี่ยไม่แห้งนะครับและที่สำคัญเลยเนี่ยมันช่วยล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับเปรียบเสมือนกับว่าเป็น barrier ป้องกันผิวของเราประมาณนี้เลยนะทุกคนนี่หลังใช้เสร็จคือ ทุกคนคืออันเนี้ยอามาทดลองใช้มาเกือบ1อาทิตย์เลยนะแล้วคือแบบหน้าอาคือดูอิ่มนะดูฟูมากยิ่งขึ้นเลยตัวนี้คือแบบมันเลิศอ่ะเจเจคืออยากให้ไปตามมาใช้กันดูนะคือ 120 ml คือปริมาณคือคุ้มมากคุ้มมากจริงๆเลย นี่จ้าเห็นไหมยังไม่ทันแต่งหน้าเลยคือหน้าแบบดูชุ่มชื้นดู glow ดูเล่นกับแสงแบบฉ่ำยังไม่หมดเท่านั้นทุกคนคือตัวนี้เราก็เคยรีวิวไปแล้วเหมือนกันนะครับจะบอกว่าชอบมากๆเหมือนกันนะฮะก็คือตัว clearnose นะครับ UV Sun Serum SPF 50 บวก PA 4 บวกด้วยกันเลยนะครับทุกคนมันเป็นกันแดด booster นะครับตัวนี้คือชอบเหมือนกันเพราะว่าหลังจากใช้แล้วเนี่ยมันทำให้หน้าเราเนี่ยดูอิ่มน้ำนะครับที่สำคัญมันเป็นกันแดดทุกคนปกป้องนะครับบางเบาไม่มันนะฮะที่สำคัญกันน้ำอีกด้วยนะครับทุกคน หน้าแบบ ดูฉ่ำขึ้นมาเลยเล่นแสงสุดๆ ซึ่งวันนี้อามีนัดกับเพื่อนนะฮะ ก็ว่าจะไปทำบุญแล้วก็จะไปเดินเล่นอะไรกับเพื่อนหน่อยนะฮะ ซึ่งเราจะไม่แต่งหน้าเลยเพราะว่า วันหยุดอะไรแบบนี้ขี้เกียจแต่งหน้า ทุกคนเห็นปะแกเห็นปะเล่นแสงสุดๆ หน้าตอนนี้คือ ฉ่ำเล่นแสงมากเลิศคืออยากให้ลองใช้เลยนะฮะ ตัวนี้เหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้คือต้องควบคู่กันทุกคนคือมันจะยิ่ง boost พลังแบบประสานแบบปุ้งปุ้งปังแบบดีแบบเลิศมากเลยนะฮะทุกคนอ่ะโอเคเดี๋ยวอาร์มขอไปแต่งตัวก่อนนะครับเพราะว่าเพื่อนอาร์มรออยู่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่เราไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาพูดสรุปพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวขอไปแต่งตัวก่อนครับทุกคน โอเคครับทุกคนอันนี้อาร์มก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะบอกว่าไม่ได้แต่งหน้าอะไรเยอะเลยก็แค่แบบลงปัดแก้มแล้วก็ทาปากเท่านั้นนะคะแล้วว่ายังเผยผิวจริงอยู่คือแบบนี้หน้าเล่นแสงสุดๆเลย คือชอบมากตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราลงไปเจอเพื่อนของเราก่อนเลยนะฮะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศการทำบุญการไปเดินเล่นการไปพูดคุยกับเพื่อนอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะโอเค คุยค่ะ ว่าคุย
กูเป็นกุ๊กไก่เนี่ย
ว่าคุยค่ะ ว่าคุย ที่เราว่าจริงนะเนี่ย
จริงจัง
ว่าคุยค่ะสวัสดีค่ะ
ขับรถมาจากสุพรรณเลยนะเนี่ย
เลิศเร่งเร็วอยู่นะ ตอนนี้เราเจอเพื่อนเราแล้วนะคะทุกคนเราก็กำลังจะเดินทางเหมือนเดินทางไกลอีดอก
ไปไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไป กินข้าวไหม
ไปกินข้าวไปทำบุญลงศพด้วย
ที่ไหนอ่ะลงศพ
เดี๋ยวหาใกล้ๆแถวนี้ก่อน
ใกล้เอาใกล้ๆนี่แหละเดี๋ยวกูไปรับแม่ที่ สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิใกล้ใกล้กว่า ใกล้มากอีดอก
ไม่เดี๋ยวสุวรรณภูมิน่าจะนู่นแหละ6 โมงทุ่มนึงอ่ะ
โอเค ที่ฉันดูไว้อ่ะมันมีตรงไหนบ้างวะยังไม่ได้ดูอ่ะเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงคงสงสัย วันจะมันจะหายไปไหน เราก็เธอเอาไว้หรือเปล่า อย่างตอนนั้นนะหาจะเจอในนอนรักหลับเรามาเจอเลยยังจะเป็นแบบนี้จะเป็นรักได้อยู่ใกล้เธอจริงๆก็แค่ ตอนที่ฝันหลับตาทุกครั้งก็มีแค่เธอแค่เธอเท่านั้น มันแค่เกินไปที่จะรู้จักไม่กล้าสบตาเดี๋ยวกลัวรักลา จริงๆแล้วฉันชอบเธออยู่นะไงบ้างเพื่อนตาลอัปเดต
ยอดเยิดหรอ อัปเดตยอดเยิดก็ดีค่ะก็ดีมากวันนี้ช่วงนี้
ช่วงนี้เพื่อนสาวเราแบบ เข้ากับที่ทำงานใหม่ได้เป็นอย่างดี
มัง เขายังไม่ต้อนรับ
เป็นเด็กใหม่ไงต้องเข้าใจตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันคะ
ไปแซมสเต็ก
ซึ่งมันคือ
ก็คือสเต็กไง <laughs> ก็คืออะไรอ๋อก็คือแบบขวัญใจเด็กเกษตรแล้วค่ะ
พูดถึงแซงสเต็กนี้ก็คือเด็กเกษตรทุกคนต้องรู้จักปะ
ใช
ให้ดีก็คือกูลืมกดอัดถ่ายอ๋อกูอัดถ่ายอยู่
่ ครับ
อัดถ่ายอยู่
ตกปีกเหรอ
ไปค่ะวอล์กวีคเวอร์ ไม่ได้วอล์กวีค
ทางออกเป็นร้าน
ตอนนี้เราอยู่ข้างมอเกษตรนะทุกคน อันนี้คือสาขา5นะคะ กินข้าวกับ พี่จองนะคะ
เหมือนได้ไหม
ทุกคนเรามากินข้าวกับดาราท่านหนึ่ง
จริง
เป็นไงบ้างเราไม่ได้เจอกันเท่าไหร่นะ
เดือนนึงมั้ง
เลิศเลิศเลิศ
เดือนกว่าเดือน
เลิศเลิศ
ก็ทำงานน่ะแก
โอ้ยเดี๋ยวนี้ช่วงนี้หน้าแกโดยแห้งกร้านนะทำไมไม่ใช้นี่ แปะโลโก้ไม่ได้เอาผลิตภัณฑ์มา
ใช้อยู่นะคะ
ใช่หล่อนใช้อะไรของเคโนตบ้างไหนพูดดิ
เคโนสีเหลืองอ่ะโฟมล้างหน้าแล้วก็เซรั่ม
น่าอีทมากครับพี่ลูก
จริง
กินสเต็กไว้ลูกคุณหนุ่ม แกดูสิมันเยอะขนาดนี้เยอะมาก โอเคอีทกันเถอะ ทุกคนนี่เราก็ไปทำธุระอะไรข้างนอกกันมาเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้วนะฮะก็จะมาใช้ตัวนี้ให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับกับ มอยส์เคลียร์โนส นะครับ Moist Skin Barrier Moisturizing Gel Facial ตัวนี้นะฮะทุกคนจะบอกเลยว่าให้ดูสภาพก่อนจะเป็นขนาดไหนและคือ 120 ml แกใช้ได้เยอะมากปกตินี่มันมีแบบซองนะเว้ยแต่ตอนนี้ใช้จนติดใจจนเปลี่ยนมาเป็นแบบหลอดแล้วจ้ะแม่คือมันเลิศมันปัวอะให้ตัวนี้เป็นลูกรักของฉันอีกตัวหนึ่งเลยทุกคนคือยิ่งเราทาตอนกลางคืนใช่ป่ะแล้วตื่นเช้ามาเนี่ยหน้านุ่มฟูมากจริงๆคือโดนป้ายยาในทวิตเตอร์เนี่ยเยอะมากๆเลยทุกคนคือ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันดีมันเลิศมากเลยคือใช้เนี่ยหน้าก็จะนุ่มชุ่มชื่นเลยทุกคนนี่ แกหน้าฉ่ำปัวฉ่ำปัวจริงคือดูดิเล่นแสงมากก็อย่างที่อามบอกไปเลยว่าตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับเรานะฮะก็ไปหาซื้อกันได้นะคะกับ มอยส์เคลียร์โนส ตัวนี้เลยทุกคนก็แบบนี่ สุดปังไปเลยนะฮะยิ่งถ้าใช้คู่กับกันแดด clearnose ตัวนี้นะทุกคนก็จะยิ่งทวีคูณความปังเข้าไปอีกเลยนะครับและยิ่งถ้าใช้คูณกับตัว Dust Spot ตัวนี้คือทุกคนคือเลิศมากนะคะเห็นไหมเราใช้ของ clearnose จริงๆลายผลิตภัณฑ์ของ clearnose เนี่ยอะไรออกมาเนี่ยเราก็ลองหมดทุกอย่างเลยนะครับทุกคนก็ลองไปหาซื้อใช้กันได้นะครับก็ ซองเล็กเนี่ยก็มีในเซเว่นนะคะซองใหญ่ก็ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยจ้าทุกคนอ่ะสำหรับวันนี้นะฮะอาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวป้ายยาอะไรอีกนะฮะก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันเดี๋ยวอาจจะกลับมาอัพคลิปทำคลิปให้ทุกคนดูบ่อยๆเลยนะครับในปีนี้อ่ะรอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาร์มด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย